ถ้าเจตนาโกหกนะไม่ไม่น่าจะได้นะ ผู้บรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งคือตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปใช่ไหม พระโสดาบันขึ้นไป ไม่โกหกแล้วไม่เจตนาโกหกนะ แต่ถ้าพูดเจตนาบิดเบือนเจตนาโกหกนะไม่ไม่ไม่น่าจะมีแล้ว แต่ถ้า ไม่พูด <laughs> เป็นไปได้ ความรู้สึกของเราเนี่ยน่าจะพูดน่าจะแฉใช่ไหม ท่านอาจจะไม่พูดเนี่ยอย่างเงี้ย จะบอกว่าท่านโกหกไหมก็ไม่ได้โกหกเนี่ย <laughs> หรือว่า พูดไปเสียอย่างอื่น <laughs> ก็ ไม่ได้โกหก หรืออย่างที่เรื่องที่เล่ากันบ่อยๆก็คือว่า โจรวิ่งมา เหมือนเป็นว่าอะไรวิ่งหนีตำรวจมาวิ่งหนี คนของทางวังนะ คนของบ้านเมืองสมัยนี้ก็คือเป็นตำรวจ ท่านก็นั่งสมาธิอยู่ตรงนี้วิ่งโจรวิ่งผ่านหน้าไป รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องมีคนของพระราชาวิ่งตามมา ท่านก็ลุก <laughs> แล้วก็ มายืนอยู่อีกที่หนึ่ง ไม่ใช่ที่เดิม ท่านไม่อยากจะเป็นอะไร ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับกรรมอันนี้ ถ้า <laughs> เราชี้ถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้ตำรวจมา ก็จะมาถามเราว่าเห็นโจรวิ่งมาทางนี้ไหม เราก็ต้องจำเป็นจะต้องบอกว่าเห็นต้องบอกจำเป็นต้องบอกว่าเห็น เพราะเราจะไม่โกหก อันนี้ เราจะไม่อยากไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับกรรมอันนี้เลย จะโกหกก็ไม่ได้จะบอกความตามความจริงก็ เหมือนชี้ให้ ให้คนนั้น ถูกถูกจับและถูกทำโทษแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนนั้นผิดจริงหรือเปล่าอะไรเนี่ย แล้วก็ขยับมาสักที่หนึ่ง ขยับมา ตำรวจก็มาจริงมาถามท่านเห็นไหมมีมีคนวิ่งไปทางนี้ไหมโอ้อาตมาตั้งแต่ยืนตรงนี้ยังไม่เห็นใครเลย <laughs> เนี่ยเห็นเพิ่งเห็นโยมมานี่แหละเนี่ย จะบอกโกหกไหมก็ไม่ได้โกหก <laughs> อย่างเงี้ยนะคือ หลีกเลี่ยงการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ <laughs> ในประมาณนี้นะ จะบอกว่าบิดเบือนไหมอย่างเงี้ยนะ ตั้งใจจะไม่ยุ่งเกี่ยว <laughs> ไม่ยุ่งเกี่ยวกับกรรมมันเนี่ย เนี่ยบางทีมองจากมุมมองของเราแล้วก็ทำไมท่านไม่บอกไปเลยซะเลยแล้ว โจรวิ่งไปอย่างเงี้ยนะ ท่านก็ มองอยู่ว่าคนมันวิ่งไปนะไม่รู้มันเป็นโจรหรือเปล่า เราก็ไม่ยุ่งซะประมาณนี้นะ เนี่ยมันมุมมองของท่านที่รักษาศีลก็จะเป็นอย่างนี้ไอ้มุมมองของเราจะมองไปแล้วก็ทำไมท่านไม่พูด